ตลอด 8 ปีที่ผ่านมานะครับ สิ่งที่โจ้ได้เห็นในการทำงานร่วมกับทางมูลนิธิ APCOM นะครับก็คือการยืนอยู่เคียงข้างชุมชน โดยปราศจากการแบ่งแยกการตีตราและการมองข้ามศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับที่จะทำให้เราอยู่ร่วมกันได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไรก็ตาม หรือว่ามีสถานะทางสังคมอย่างไรก็ตาม ในปี 2025 นี้นะครับ เป็นปีที่โจ้รู้สึกภาคภูมิใจและรู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับที่ได้รับโอกาสยิ่งใหญ่เข้ามาทำหน้าที่เป็น Community Ambassador ให้กับทาง APCOM ครับ APCOM เป็นมากกว่ามูลนิธินะครับ เพราะว่านี่คือองค์กรที่ตั้งใจในการทำงานร่วมกับเครือข่ายนะครับใน 35 ประเทศทั่วเอเชียและแปซิฟิก เราตั้งใจทำงานนะครับไปที่หาปัญหาที่ต้นตอเพื่อกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศ และผู้ที่อยู่ร่วมกับ HIV ทุกครั้งที่โจได้ร่วมงานกับ APCOM นะครับโจได้ร่วมรับฟังปัญหาจากผู้คนมากมาย ได้เห็นการทำงานอย่างหนักของทีมงาน APCOM ร่วมกับหน่วยงานระดับนานาชาติมากมายมาโดยตลอดนะครับ ซึ่งแม้ว่าเราจะมีข้อจำกัดอย่างมากในเรื่องของงบประมาณ แต่โจ้ในฐานะที่เป็นนักสื่อสารนะครับและทำงานด้านการข่าวการสื่อสารมาโดยตลอด เมื่อโจ้ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทาง APCOM นะครับโจ้เชื่อว่าเสียงของโจ้จะมีความหมายมากขึ้น มีพลังมากขึ้นเมื่อได้รวมพลังสร้างความเปลี่ยนแปลงไปกับทุกๆคน อยากจะเชิญชวนนะครับทุกคนให้มาร่วมสร้างสังคมที่น่าอยู่เท่าเทียม และยุติธรรมสำหรับทุกๆ คนไปด้วยกัน อย่าลืมกดติดตามโซเชียลมีเดียของ APCOM นะครับและมาพบกันในงานใหญ่ของเราสิ้นปีนี้ในวันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 กับ Hero Award 2025 ครับ